เสาก็อยู่ผมอยู่ทุกวัน
วันที่หกอ่ะ
ผมก็อยู่ทุกวัน
วันเสาร์ก็อยู่นะ
อยู่ตรงไหน
อยู่ทุกวันคุณไปดู
วันวันเสาร์ไม่เห็นอยู่
คุณไปดูหน้าเพจผมผมผม stream อยู่ทุกวัน คุณนี่มั่วจริงเลย
แล้วแล้วมากี่โมงอ่ะ
ผมก็เล่นด้วยอยู่
เออ มั่วเราอ่ะ
ก็วัน วันวันเสาร์วันที่หกผมก็รออยู่อยู่ตั้ง รอถึงสองทุ่มยังไม่เห็นมาเลย
โอ้พี่เดี่ยวมาสามทุ่มวันนั้นนะประมาณสองทุ่มครึ่งมั้งใช่ไหมพี่เดี่ยว
ก็ตอนนั้นผมง่วงมากไงผม ผมกลับมา
นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ ไล่ไล่อยู่ก็ไล่แม่งเลย
ผมผมมานอนสองทุ่มครึ่งอ่ะไม่เห็นมาเลยผมเลยนอนเลย
ใช่เหรอ
อืม
มั่วเองนะ มั่วเองนะ ยัดเลยครับผม อ้าว ยัดดิครับ รออะไร แต่ยากไปเลยแล้วกันนะมันจะเป็น นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ ดึงเชงผมหมอ ไม่อยากเสียไม้กระท่อมกันเหรอเนี่ย นู่นไงตามไป เช็คกับไมโครโฟน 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 นี่ไงล่ะ โอ้ไม่โดน ไม่โดน โดนส่องไฟซะด้วย หน้าแหกไปก่อน หน้าแหกสาแหลกขาดไปก่อน มันโดดไม่ได้ เพื่อนมันโดดไม่ได้ เพื่อนมันโดดไม่ได้ <laughs> มันโดดไม่ได้นะ มันโดดไม่ได้นะ อ๋อ มันต้องอยู่ในระยะว่ะ เออ เขาวิ่งอ้อม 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 เกินไป มีคนแค่โทเทมว่ะ อ้าว อ้าว ที่ดินผีสิง อ้าว หวานนี่ครับ ไปตีครับอย่างนี้ เจอที่ดินผีสิงกูเข้าไป ทีเดียวล้มนะ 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 เพราะว่ามันคือที่ดินผีสิงยังไงล่ะ ที่คุณแกะอยู่นั่นน่ะ มันคือที่ดินผีสิงนะ เช็คกับไมโครโฟน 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 มีคนแจ้งเตือนว่ามีคนอยู่แถวนี้ สปายผมแจ้งเตือนมานะ อ้าวไปไหนแล้ววะ เอาโดนเนี่ยครับอย่างนี้ เอาโดนเนี่ยครับอย่างนี้ก็โดนอย่างนี้ก็โดนอย่างนี้ก็โดน เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ยฮัลโหล
น้าก็เล่นอยู่นะเนี่ย น้าเล่นอะไร แต่เดี๋ยวเล่น killer ใช่ไหม
ใช่จะเล่นอยู่พักนึงนี่แหละ คุณสนใจจะเล่นกับผมเหรอ รอป๊ออาบน้ำกินข้าวก่อนได้ปะล่ะอย่างน้อยตีสามก็ยังดี
เซอร์ กี่โมงอะผมผมได้อีกหนึ่งชั่วโมงครึ่ง เฮ้ยไม่ใช่อีกชั่วโมงครึ่งดิ ชั่วโมงหนึ่ง
ยัดอยู่แล้ว
นายวะ <laughs> ที
มันโดดไม่ได้ไม่ใช่เหรอเพื่อน อ้าวทีเดียวล้มนี่หว่า ทีเดียวล้มนี่หว่า เฮ้ย ไปได้ไงอ่ะช็อตไปแล้วโอ้ตาย
ไปพิมพ์ไปพิมพ์ใส่น้าว่านายเล่นอะไรวะ
นี่ไงล่ะ ตายไปซะ ตายไปซะ ไม่ตายก็เฟสสองอ่ะไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต เอาไม้ไม่มีด้วยชิบหายแล้วทำไงดี เฮ้ยไม่โดนเจ็ดสิบสองว่ะ นี่เหรอเจ็ดสิบสองเหรอเจ็ดสิบสองเหรอ เจ็ดสิบสองเหรอเจ็ดสิบสองเหรอ เจ็ดสิบสองเหรอ เจ็ดสิบสองเหรอ มีคนอยู่ตรงนั้น ปล่อยเขาช่วยกันนะครับ เพราะเรามีกินกินนะ
เออ
เรามีกินกินนะ เราต้องปล่อยเขาช่วยกันนะ แล้วเราค่อยไปฆ่ามัน
ไอ้ทักษิณว่าไงส่งข้อความไปว่าทำไม
นาย นายเล่นอยู่เป้าเหรอ เมื่อกี้เขาบอกอยู่
ตอนแรกจะพิมพ์ว่าน้าเล่นอะไรอ่ะ
<laughs> เกินไปนะ เกินไปนะ ตีสนิทนะตีสนิทนะนิสัยนะ
เออไอ้นี่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ข้ามรุ่นเหรอข้ามรุ่นเหรอ
นี่คำรุ่นนะ นิสัยไม่ดีนะ
เดี๋ยว ผมที่ผิดตอนแรกแต่พิมพ์ว่าน้าเล่นอะไร
เออ
กูไม่พิมพ์ว่ากูไม่พิมพ์ว่านายเล่นอะไรวะ
เออไอ้เล่นอะไร
ตอนนี้มีตายาก
เล่นเตออยู่
จะเดี๋ยวบอกจะเดี๋ยวรอรอน้าอยู่
มาดิก็เดี๋ยวสองทุ่มไปเจอกันนะนาตีน้ำมันครบสี่อยู่
โอ้มีคนปิง
อ๋อ
ครบสี่คนอยู่
นึกว่าเล่นคนเดียวว่าสองคนสามคน
สี่คนนะเดี๋ยว
มีคนปิงนะ มีคนปิงนะ
ไปโหลดเกมไอ้นั่นไปทิ้งไว้แคปเกมอ่ะ
มีคนปิงนะ
เกมอะไรอ่ะที่ที่เกมมาเหรอ
เออเดี๋ยวเขาก็ไปเล่นกันน่ะยี่สิบกว่าคนรับให้นั่นกัน
เอามันเล่นฟรีวะมันไม่ให้โหลด
ก็เล่นฟรีไงก็ไปโหลดมาสิเดี๋ยวเขาก็ไม่เล่นเดดบายกันช่วงนึงอ่ะชั่วโมงนึง
พรุ่งนี้ผมค่อยโหลดแล้วกันนะ
เอออ่ะโอเคแล้วแต่ตามใจ
วิ่งมาทำอะไรแถวนี้ ฉันมาทำอะไร
ตามใจคุณ
พรุ่งนี้วันพรุ่งนี้หยุด
ที่นี่แถวนี้
ตาม
พรุ่งนี้หยุด
ตามใจคุณตามใจคุณแล้วแต่
ตรงเนินเลยใช่ไหม ช็อตหัวเลยแล้วกันใช่ครับผม
จะแบใจเดียว ใจใจเดียวเนอะตามใจเขาเนอะอยากทำอะไรทำนะ
ตามใจครับผม อยากเขาอยากทำอะไรก็ทำจะกลับดูไบกันไปก็กลับไป
เออ เออตามใจ เอออยากทำอะไรทำ
ไม่ใช่เดี๋ยวผมจะไปทำงานไงมันเลยไม่มีเวลาโหลด
เออตามใจโอ้โหมันโหลดสามนาทีไอ้ตูดโคตรโคตรโคตรข้อแม้เยอะเลย
เอา
ไม่ตัว
นะใจเดียวนะ
เอาละเนี่ยนึกว่ามันใช้เยอะโอ้มันใช้แปดสิบสองกว่าจิกโอ้นะ
เออ อะไรแปดสิบสองกว่ากิกฮะอะไรแปดสิบสองกิก
เฮ้ยเดี๋ยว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 
แคปเกมโหลดสามนาทีเสร็จ
ใช่
เกมเล่นฟรีเกมเล็กกระจิ๋วดิ๋ว
เดี๋ยวนะพื้นที่ อ๋อพื้นที่ผมเหลือแปดสิบสองนี่หว่าลืมลืม
ฆ่าเลยแล้วกัน
เออแล้วแต่ตามใจ
มันไส้โมลิอือ
เหมือนเหมือนน้ำไม่ใจวะ
พลิกศพมาดูอ่า
เฮ้ยเดี๋ยวกูไม่โหลดเว้ยเฮ้ยโหลดแล้วดีเว้ย
นี่เน่
เอ้า
เฮ้ยผมจะโมลิหมดเลยเหรอ ผมก็โหดไปนะ ผมก็โหดเกินไป ผมโมลิผมโมลิอะไรรู้ไหมนะ ผมผมโมลิไอเนี่ย
นาออกไปแล้ว
อ๋อเหรอ
<laughs>
ใช่เดี๋ยวไปโมลิไอนี่เฉยเลยว่ะ
เดี๋ยวแค่เดียวโหลดสคริปโหลดสคริปต์เกมกี่นาทีฮัลโหล
โอ้ยไม่ถึงนาทีเลย
เหรอผมผมแค่ห้าวิโหลดเสร็จละ เดี๋ยวปิดไมค์ก่อน
เอาตายดิครับอย่างนี้ ตายดิครับอย่างนี้ <laughs> ตายดิครับผม ตายดิครับโมลิแม่งเลยแล้วกันครับผมไม่รอช้า เออ พลิกศพมาดู พลิกศพมาดู ตายซะ แล้วท่อเกิดบนนี้ด้วยอะไรมันจะขนาดนั้น Check sound กับไมโครโฟน อะไรเหรออยากรอดขนาดนั้นเหรอ มานี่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 นี่ วางลงวางลงวางลง วางลงวางลงนะ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ โหดสัตว์รัสเซียซาอุอาระเบีย เป็นไงล่ะ เออเฮ้อ หมดแล้วอย่าให้ใส่เดียวโหด ไง ใส่เดียวโหดไหม โหดสัตว์สลัดทูน่าครับผม <laughs> คิลเลอร์ killer แบบ จี จี แล้วกันครับผมเขาบอกว่าอะไรนะ everywhere is just อะไรเนี่ย จี จี ป่ะ Thank you มารู้สิจะเล่นเซอร์ผมใช่ไหมมามาเข้าเกมมา นี่เห็น เห็นใจแกเด็กตาดำๆนะนี่ผมเล่นเป็นเพื่อนนะ <laughs>
<laughs>